สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะท่านผู้ชมครับ Mob ในเกม Minecraft ก็คือสิ่งมีชีวิตภายในเกม Minecraft ไม่ว่าจะเป็นแกะวัวซอมบี้หรือตัวละครช่วยได้ต่างๆ ก็ถือว่าเป็น Mob เช่นกัน ซึ่ง Mob มันก็มีอยู่ต่างๆมากมายและหนึ่งในนั้นมันก็มีตัวที่เป็นความลับด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอน ในวันนี้นะครับนะผมก็จะพาไปดู สิบเก้า Mob ลับภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยไป เย่แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องผมขอแนะนำ Ophtus Zero แว่นกรองแสงคุณภาพ มีคุณสมบัติกรองแสงสีฟ้า ช่วยให้สามารถอยู่กับหน้าจอได้ทั้งวัน ใส่แล้วสบายตา มีขาแว่นที่บาง น้ำหนักเบา ทนทานด้วยวัสดุคุณภาพ ตกไม่แตก บิดไม่หัก ขาไม่งอ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายวิดีโอ และถ้าใช้โค้ดส่วนลด merrust ก็ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง Giant เฉพาะเวอร์ชัน Java Giant จะเป็น Mob ที่มีลักษณะที่ตัวใหญ่ มีความสูงถึงเกือบ สิบสอง บล็อก และใช้ texture อันเดียวกันกับซอมบี้ ซึ่ง Mob ตัวนี้สามารถหาได้จากการใช้คำสั่งเสกมันขึ้นมาเท่านั้น ในส่วนของความสามารถในเวอร์ชันปัจจุบัน Mob ตัวนี้จะไม่มี เอ ไอ ที่ใช้ควบคุม Mob มันจึงไม่ทำอะไรเลย เสกมันขึ้นมามันก็แค่ยืนอยู่เฉยๆ แต่มันก็ยังสามารถโดนโจมตีได้อยู่นะ ตัวที่สอง Giant Slime และ Giant Magma Cube เฉพาะเวอร์ชัน Java ซึ่งก็ตามชื่อมันเลย มันก็คือ slime ที่ตัวใหญ่มาก หรือไม่ก็ Magma Cube ที่ตัวใหญ่มาก ซึ่งทั้งสองตัวนี้สามารถหาได้จากการเสกมันขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งคนเสกเองจะปรับขนาดให้มันใหญ่หรือเล็กก็ได้ แต่ถ้าปรับตัวใหญ่แล้วมันดูเหมือนมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผมจะเริ่มจาก slime ธรรมดาก่อนละกัน ในส่วนความสามารถของ Giant Slime นั้น มันก็จะเหมือนกับ slime ปกติเลย เมื่อตายมันก็จะแตกอะตอมออกมา แต่ว่าในขณะที่มันตัวใหญ่ มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และมีพลังโจมตีพอๆกับขนาดตัวมันเอาเป็นว่ามันยิ่งตัวใหญ่มันก็ยิ่งซ่าได้มากเท่านั้น ต่อมา Giant Magma Cube ความสามารถหลักๆมันก็เหมือนกับของเดิมเลย แต่ในส่วนความสามารถที่เพิ่มมาตามขนาดตัวนั้น มันสามารถกระโดดได้สูงมาก จนบางครั้งมันก็หายไปเลย และพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นตามขนาดตัวมัน ซึ่งก็ประมาณนี้แหละสำหรับสองตัวนี้ ตัวที่สาม Charge Creeper จะเป็น Creeper ที่มีลักษณะคล้ายๆกับมี barrier หุ้มไว้อยู่ ซึ่งสามารถพบได้เมื่อ Creeper ตัวนั้นโดนฟ้าผ่าทุกกรณี ในส่วนของความสามารถนั้นมันจะมีแรงระเบิดมากกว่า Creeper ปกติเป็นอย่างมาก และเมื่อมันระเบิดใส่ Mob ที่สามารถ drop หัวได้ เช่น Wither Skeleton Skeleton ซอมบี้ และ Creeper ด้วยกันเอง มันก็จะ drop หัวออกมา ตัวที่สี่ Mob ประเภทชื่อลับ จะว่าไปแล้วไอ้แก๊งนี้มันมาบ่อยมากเลยนะเนี่ย ชื่อ Dinnerbone หรือกัม จะทำให้ Mob ตัวนั้นกลับหัว ชื่อ Jeff Underscore จะทำให้แกะตัวนั้นกลายเป็นสีรุ้ง ชื่อ Toast จะเปลี่ยนกระต่ายให้กลายเป็นสีขาวดำ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ชื่อจอห์นนี่จะทำให้ Vindicator บ้าคลั่งไล่ฆ่าคนอื่นไปทั่ว ยกเว้นพวกตัวเอง ตัวที่ ห้า ชาวบ้าน biome swamp และ biome jungle ถ้าคุณเสกชาวบ้านใน biome ที่ผมกล่าวมา คุณก็จะได้เห็นชาวบ้านที่แต่งตัวให้เข้ากันกับ biome นั้นๆ ซึ่งทั้ง biome swamp และ biome jungle เป็น biome ที่ยังไม่มีหมู่บ้านเป็นของตัวเอง มันจึงเป็นไปได้ยากที่จะเจอชาวบ้านแต่งตัวลักษณะนี้ในเวอร์ชันปัจจุบัน ตัวที่ หก Illusioner เฉพาะเวอร์ชัน Java Illusioner จะเป็นม็อบที่ไม่ได้ถูกใช้งานในตัวเกมปกติ ซึ่งมันสามารถหาได้จากการใช้คำสั่งเท่านั้น ในส่วนของความสามารถมันจะเป็นนักธนูที่สามารถแยกร่างได้ เมื่อมันเข้าสู่โหมดต่อสู้ และเมื่อผู้เล่นปรับโหมดเป็นโหมดยาก มันก็จะให้สถานะตาบอดแก่ผู้เล่นด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมาก แต่ไม่ต้องห่วงผู้เล่นจะไม่เจอมันแน่นอน ในการเล่นเกมปกติ ตัวที่ เจ็ด ม้าโครงกระดูก โดยทั่วไปแล้วม้าตัวนี้สามารถหาจากเหตุการณ์ Skeleton Trap ซึ่งจะโผล่มาในสภาพอากาศฝนตกหนักเท่านั้น หรือคือ Thunderstorm โดยที่ผู้เล่นจู่ๆก็จะเจอม้าโครงกระดูก ซึ่งก็แล้วแต่ดวงผู้เล่นอะนะว่าจะเจอตอนไหน และถ้าผู้เล่นเข้าไปใกล้มัน ฟ้าก็จะผ่าลงมา ซึ่งมันก็จะทำให้ผู้เล่นเจอกับ Skeleton Horseman ประมาณ สี่ ตัวมั้ง แต่ถ้าผู้เล่นกำจัด Skeleton ที่อยู่หลังม้าโครงกระดูกได้ ในเวอร์ชัน Java ผู้เล่นก็จะได้ม้าโครงกระดูกที่สามารถขี่ได้โดยการใส่อาน ซึ่งตัวที่เสกมาแบบธรรมดาจะไม่สามารถขี่ได้ ยกเว้นแต่ว่าผู้เล่นจะ summon ตัวที่มันขี่ได้ออกมา แต่ในส่วนของเวอร์ชัน Bedrock ไม่ว่าผู้เล่นจะได้ม้าโครงกระดูกมาแบบไหน ผู้เล่นก็สามารถขี่ได้เลย ไม่ต้องใส่อานก็ขี่ได้ ตัวที่ แปด ม้าซอมบี้ ม้าซอมบี้จะเป็นม็อบที่ไม่ได้ถูกใช้งานในตัวเกมปกติ โดยมันสามารถหาจากการเอาไข่เสกมันขึ้นมา หรือไม่ก็การใช้คำสั่งเท่านั้น ส่วนใครไปเจอวิธีแปลกๆในบางแอป ในเกมจริงมันใช้ไม่ได้นะ ส่วนวิธีการขี่มันนั้นสามารถทำได้โดยการใช้คำสั่งเสกตัวที่มันขี่ได้ขึ้นมาเท่านั้น ตัวที่ เก้า วัวเห็ดน้ำตาล วัวเห็ดน้ำตาลสามารถหาได้จากการทำให้ฟ้าผ่าใส่วัวเห็ดแดง ก็จะได้วัวเห็ดน้ำตาลออกมา ซึ่งถ้าวัวเห็ดน้ำตาลโดนผ่าอีกทีก็กลายเป็นวัวเห็ดแดง ในส่วนความสามารถนั้นเมื่อให้ดอกไม้กับวัว มันก็จะให้ศัตรูพิศวงกับผู้เล่น ตามชนิดดอกไม้ที่ผู้เล่นให้มัน โดยปกติถ้าผู้เล่นไม่ผสมดอกไม้ ผู้เล่นก็จะได้ศัตรูธรรมดา ตัวที่ สิบ ตัวล่อ ล่อมันจะไม่เกิดทั่วไปตามธรรมชาติ แต่มันสามารถหาได้จากการเอาม้าผสมพันธุ์กับลา ก็จะได้ตัวล่อออกมา ซึ่งลักษณะเด่นของมันก็คือมันจะมีสีน้ำตาลเข้ม และมีหูที่ยาว ใส่หีบเก็บของได้เหมือนลา แต่ว่าตัวมันเองมันจะไม่สามารถผสมพันธุ์ได้อีก หรือก็คือมันเป็นหมันนั่นแหละ ตัวที่ สิบเอ็ด กระต่ายน้อยนักฆ่า เฉพาะเวอร์ชัน Java กระต่ายน้อยนักฆ่าสามารถหาได้จากการใช้คำสั่งเท่านั้น ซึ่งมันจะเป็นกระต่ายที่มี texture เป็นสีขาว และมีดวงตาเป็นสีแดง โดยมันก็จะมีชื่อกำกับไว้ว่า The Killer Bunny อยู่บนหัวด้วย ในส่วนของพฤติกรรมตามปกติมันก็จะเหมือนกระต่ายทั่วไป แต่ว่ามันจะโจมตีผู้เล่นถ้าผู้เล่นเข้าไปใกล้มัน ตัวที่ สิบสอง ตัวละครล้อเลียนม้าและม้าแคระเฉพาะ Minecraft สองจุดศูนย์ เป็นมุกตลกของ April Fool Day ปี สองพันสิบสาม ซึ่งจะเป็นตัวละครล้อเลียนม้าและม้าแคระโดยเปลี่ยน texture แค่ตัวละครวัวและหมู ซึ่งจะขึ้นมาแบบสุ่ม โดยตัวเกมหลักในตอนนั้นจะยังเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ซึ่งจะยังเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่เพิ่มม้าเข้ามา ตัวที่ สิบสาม ไก่เพชร Minecraft สองจุดศูนย์ ไก่เพชรจะเป็นไก่ที่มี texture ออกไปในโทนสีน้ำเงิน แต่แทนที่มันจะออกไข่ แต่มันจะออกเพชรหรือ lapis แทนไข่ไก่ ตัวที่ สิบสี่ Wither สีชมพู Minecraft สองจุดศูนย์ และ Snapshot สิบห้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ ใน Minecraft สองจุดศูนย์ Wither สีชมพู สามารถสร้างขึ้นมาได้จากการเอาขนแกะสีชมพูวางไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นวางกระถางต้นไม้และดอกไม้เอาไว้ ผู้เล่นก็จะได้ Wither สีชมพูหนึ่งหัว ส่วนวิธีการเพิ่มหัวนั้นก็คือเอาน้ำตาลไปให้กับมัน มันก็จะเพิ่มหัวทีละหัว จนครบสามหัว ส่วนใน Snapshot สิบห้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ จะใช้วิธีการสร้างแบบ Wither ปกติ แต่ลักษณะนิสัยนั้นจะมีความดุเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย โดยที่มันเจอม็อบมันก็จะยิงหัวกะโหลกสีชมพูใส่ แต่มันก็ไม่ได้ทำ damage หรอกนะ แต่มันจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับ bone meal ตัวที่ สิบห้า Redstone Bug ใน Minecraft สองจุดศูนย์ Redstone Bug จะเกิดขึ้นต่อเมื่อวงจร Redstone นั้นทำงานหนักอย่างรวดเร็ว ซึ่งวิธีที่ง่ายสุดก็คือใช้วงจร loop เรียกมันขึ้นมา ในส่วนลักษณะของมันนั้นมันก็จะคล้ายกับ Silverfish ที่ถูกเอาไปย้อมสีแดง ซึ่งบางตัวก็อาจจะเข้มมากเข้มน้อยแตกต่างกันไป ตัวที่ สิบหก Nurse Creeper Java Edition ทรี ดี Shareware เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามสี่ Nurse Creeper ความสามารถของมันนั้นมันก็จะยังเหมือนกับ Creeper ปกติ แต่มันจะใส่แว่นตาและชุดกาว สามารถพบได้ในโหมด Nightmare เท่านั้น ซึ่งเมื่อผู้เล่นเข้าเกมผู้เล่นต้องพิมพ์คำว่า N E สี่ ตัวแล้วก็ R D พิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่ามี Creeper ตัวนี้อยู่บริเวณแถวนั้น และเมื่อผู้เล่นทำการสังหาร Creeper ตัวนี้ มันก็จะ drop ไอเทม สาม ดี ออกมา ตัวที่ สิบเจ็ด Zoglin คุณอาจจะสงสัยว่าม็อบตัวนี้มันเป็นม็อบลับตรงไหน ซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ม็อบที่หาได้ตามทั่วไปใน Nether เลย แต่มันสามารถหาได้จากเฉพาะกรณีที่ผู้เล่น เอา Hoglin ไปไว้อยู่บน Overworld หรือ The End ผ่านไปสักพักมันก็จะกลายเป็น Zoglin ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าตัว Hoglin นั้นกลัวประตูมิติ ในส่วนที่มันเป็นสีม่วงอะนะ โดยมันจะพยายามอยู่ห่างจากประตูมิติ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของผู้เล่นที่ต้องหาวิธีลากมันออกมา ตัวที่ สิบแปด Creeper ยิ้ม สิบห้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ Creeper ยิ้มจะมีลักษณะเหมือน Creeper ทั่วไป แต่จะมีใบหน้าที่ยิ้ม ซึ่งถ้ามันเจอผู้เล่นมันก็จะเดินเข้ามาหา ทำทีว่าจะระเบิดเหมือนปกติ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลายเป็นว่ามันให้ดอกไม้แก่ผู้เล่น ซึ่งเป็นแบบที่เก็บไม่ได้เลยนะ ก็แค่นั้นแหละ ตัวที่ สิบเก้า โกเลมแห่งความรัก โกเลมแห่งความรักจะใช้วิธีการสร้างเหมือนโกเลมปกติ แต่ลักษณะของมันจะมีโทนสีเป็นสีชมพู ดวงตาเป็นสีชมพู และมีหัวใจอยู่ตรงอก แต่สิ่งที่แตกต่างจากโกเลมปกตินั้นก็คือ มันไม่ทำร้ายม็อบที่เป็นศัตรูของมัน และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่ กด subscribe ด้วยนะ